ทีนี้ก็ต้องไปถามกันต่อเลยค่ะว่าคุณชูศักดิ์เตรียมจะเรียกแกนนำพรรคหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลมาหารือกันเรื่องของการเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะหลังๆมานี้เนี่ยเราก็จะได้ยินคำตอบไปในทางเดียวกันว่าพักไว้ก่อนเถอะบ้านเมืองสำคัญกว่าประชาชนเดือดร้อนนะคะล่าสุดไปเจอคุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะก็ไปคุยเหมือนกันว่ามีการนัดพบมีการกำหนดวันกันหรือยังคุณอนุทินจะไปร่วมคุยเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยใช่หรือไม่คุณอนุทินบอกว่าตอนนี้ค่ะน้ำเหนือเนี่ยก็มาอีกระลอกหนึ่งแล้วดังนั้นเนี่ยเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญยังไม่ใช่เรื่องสำคัญจำเป็นในตอนนี้นะคะคุณอนุทินนะคะพูดถึงเรื่องนี้ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยละค่ะก็กล่าวถึงการนัดพูดคุยกับพรรคร่วมเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญว่ายังไม่ได้นัดหมายกันและตอนนี้ท่านนายกก็ไม่อยู่นะคะเดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่ต่างประเทศจึงยังไม่ได้มีการกำหนดวันค่ะว่าจะนัดคุยกันเมื่อไหร่ตอนนี้บ้านเมืองมีปัญหาด่วนต้องแก้ไขเชียงใหม่ก็ฝนตกหนักน้ำหลากอีกรอบซึ่งเรื่องเหล่านี้สำคัญกว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยได้รับรายงานจากผู้ว่าราชการเชียงใหม่และรักษาการผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายว่ามีการเตรียมความพร้อมนะคะอย่างเต็มที่ดูแลอพยพชาวบ้านสิ่งของเครื่องใช้อุปโภคบริโภคเตรียมนำไปช่วยกันแล้วยืนยันว่าไม่ขาดแน่นอนค่ะอีกทั้งในส่วนของการเยียวยาตอนนี้เร่งดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีแต่ละครัวเรือนแล้วค่ะ
ยังไม่ได้นัดเลย ตอนนี้ท่านนายกมาอยู่ไม่ใช่เหรอ ท่านไปเดินทางไปต่างประเทศ ยังฮะยังไม่ได้กำหนดโอ้มันมีแต่เรื่อง ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาก็มีแต่เรื่อง อื่นเรื่องที่มันสำคัญกว่านะครับที่จะมา คุยเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ วันนี้ที่ เชียงใหม่ก็ มีฝนหนัก นะมีน้ำหลากเข้ามาอีก ต้องไปไปไปแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนก่อน
พอสอบถามเพิ่มเติมไปค่ะถึงเรื่องการตั้งคณะกรรมการสอบจริยธรรมอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายที่ท่านเกษียณอายุราชการไปแล้วเนี่ยยังทำอยู่ไหมคุณอนุทินบอกว่าไม่มีแล้วมันจบไปแล้วในช่วงวันสุดท้ายก็เลยขอให้ทุกคนได้เกษียณสำราญกันดีกว่าค่ะ
ไม่มีฮะไม่มีไอ้ไอ้เรื่อง ที่บอกว่าตั้งกรรมการสอบมันเป็นเรื่องที่ ผู้สื่อข่าวคงไป ไปพูดถึง กรณีที่มันเกิดก่อนหน้านี้แต่ไอ้ไอ้ไอ้ช่วงสุดท้ายวันสุดท้ายก็ ไม่ ให้ทุกคนได้เกษียณสำราญไปดีกว่านะ
เมื่อถามถึงโครงการค่ะการแต่งตั้งยกย้ายผู้ว่าราชการจังหวัดและอธิบดีในกระทรวงมหาดไทยตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะคะคุณอนุทินบอกว่าจะทำให้เร็วที่สุดเลยเพราะตอนนี้มีท่านผู้ว่าในตำแหน่งผู้ว่าเนี่ยว่างอยู่หลายตำแหน่งเลยนะคะตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งตอนนี้มีอยู่การดำเนินการสองขยักด้วยกันขั้นแรกค่ะคือการสลับสับเปลี่ยนในระนาบเดียวกัน ส่วนลำดับที่สองคือการพิจารณาเลื่อนจากรองผู้ว่าราชการจังหวัดขึ้นเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องมีกระบวนการสรรหาแล้วก็ดูเรื่องวิสัยทัศน์ด้วยนะคะแต่ก็จะเร่งทำให้เร็วที่สุดและสัปดาห์หน้าค่ะน่าจะได้รายชื่อมาแล้วเสนอเข้าที่ประชุมครม.ต่อไปค่ะ